ใครกำลังมองหาม็อบถูพื้นที่ดีมีคุณภาพ ม็อบถูพื้น Overclean ออกแบบพัฒนาโดยคนไทย สินค้ามาตรฐานสูง วัสดุผลิตจากสแตนเลสแท้ทั้งตัวถังทั้งด้ามม็อบ ทนทานแข็งแรงใช้งานง่าย รองรับงานปั่น การถูบ้านอย่างหนัก ระบบปั่นออกแบบมาให้ปั่นผ้าได้แห้งอย่างรวดเร็ว ตัวถังมีล้อ มีหูหิ้ว มีช่องปล่อยน้ำระบาย วัสดุ ทนทานแข็งแรง สวยนานใช้ไปยาวๆ 3-5 ปี ด้ามม็อบ ระบบปรับล็อกแบบใหม่ ยาว ถูโดยไม่ต้องก้ม ทนทานแข็งแรง ซื้อม็อบถูพื้นมาหลายยี่ห้อแล้ว ได้เวลาเปลี่ยนเป็นม็อบถูพื้นสแตนเลสแท้ Overclean สินค้าที่มีคุณภาพ ทนทาน แข็งแรง คุ้มค่า ในชุดพร้อมผ้าม็อบถูพื้นอย่างหนา 3 ผืน สินค้าเกรดพรีเมียมคุณภาพสูง คุ้ม